โรงเรียนบ้านสะอาดนามูล ตั้งอยู่ที่หมู่สองบ้านโนนคำมี ตำบลห้วยสัมภาษณ์ อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานี เป็นโรงเรียนในสังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง มีเนื้อที่ เจ็ด ไร่ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสาม คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน จัดการศึกษาให้ได้มาตรฐาน ประสานเครือข่ายพัฒนา นำพาเศรษฐกิจพอเพียง เทียบเคียงไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เพิ่มพูนความรู้สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อัตลักษณ์ ยิ้มง่าย ไหว้สวย เอกลักษณ์ ส่งเสริมสุขภาพ สีประจำโรงเรียนขาวเขียว ปัจจุบันบริหารงานโดย นายสุริยะศรีหาทัพ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนได้ดำเนินการตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามยุทธศาสตร์การดำเนินงาน ห้า ด้าน ดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านสะอาดนามูล มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยแบ่งแกนนำนักเรียนออกเป็นสี่ฝ่าย คือ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียน โดยคณะกรรมการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว รายงานผลให้ครูประจำชั้นทราบ และครูประจำชั้นรายงานให้ผู้อำนวยการรับทราบผลการบันทึกในทุกๆเดือน โรงเรียนบ้านสะอาดนามูล มีกิจกรรม To be Number One ดำเนินโครงการในโรงเรียนปลอดบุหรี่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี มีการให้ความรู้เรื่องยาเสพติด โดยใช้กระบวนการลูกเสือ มีกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด คือ เดินรณรงค์วันยาเสพติด สอง มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านสะอาดนามูล มีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียนอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มีการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ได้รับความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสะอาดนามูล โดยโรงเรียนได้มีการคัดกรองจำนวนกลุ่มของเด็กแบ่งออกเป็นกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า โดยเป็นนักเรียนกลุ่มปลอดยาเสพติดคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด และรายงานผลในระบบ ซี เอ ที เอ เอส Care and Trade Addiction in School System สาม มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านสะอาดนามูล มีการประสานงานเพื่อส่งต่อกลุ่มนักเรียนที่มีปัญหาให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการบำบัดรักษา โรงเรียนมีคลินิกที่ชื่อว่า คลินิกเสมารักษ์ เพื่อป้องกัน แก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านสะอาดนามูล มีตู้แดงเสมารักษ์ รับเรื่องร้องเรียนปัญหายาเสพติดและอบายมุข และทางโรงเรียนได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติด บุหรี่ไฟฟ้า การพนัน และการทะเลาะวิวาท ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านสะอาดนามูล มีนโยบายและยุทธศาสตร์ แผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีมาตรการการลงโทษตักเตือนโดยฝ่ายผู้ปกครอง มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว มีการจัดทำบันทึก เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย คือ โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยสัมภาษณ์ สถานีตำรวจภูธรอำเภอประจักษ์ศิลปาคม และมีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน ผลจากการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนมีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ โรงเรียนได้นำองค์ความรู้จากนวัตกรรม หรือที่เราเรียกว่า Best Practice ได้แก่ โครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติด โดยใช้รูปแบบการดำเนินงาน สะอาดนามูลโมเดล เอส เอ็น เอ็ม โมเดล ดังนี้ หนึ่ง S Security โรงเรียนได้ดำเนินการตามมาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยมีการจัดการจราจร มีเวลาเปิดปิดประตูโรงเรียน การใช้สนามกีฬา มีครูเวรรักษาความปลอดภัย มีคณะกรรมการนักเรียน และมีนักการภารโรงช่วยสอดส่องดูแล สอง N Network โรงเรียนมีการประสานงานกับคณะกรรมการสถานศึกษา ภาคีเครือข่าย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา สาม เอ็ม Motivation โรงเรียนชี้ให้เห็นถึงโทษและภัยของยาเสพติด ได้ปลูกจิตสำนึกการทำความดี และได้ทำกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด เพื่อเป็นแรงบันดาลใจไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด